เรือดำน้ำ HTMS ชางหรือหมายเลขประจำลำ เอส ยี่สิบ ถือเป็นอีกหนึ่งโครงการทางยุทธศาสตร์ของราชนาวีไทยที่ถูกจับตามองอย่างมากในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา นี่คือความพยายามครั้งใหญ่ของประเทศไทยในการฟื้นฟูขีดความสามารถทางเรือดำน้ำ หลังจากที่ไม่ได้มีเรือดำน้ำประจำการมานานกว่าครึ่งศตวรรษ การที่ราชนาวีไทยตัดสินใจสั่งซื้อเรือดำน้ำจากประเทศจีน ภายใต้แบบเรือ เอส ยี่สิบหก ที ซึ่งพัฒนามาจาก ยู เอ็น Class หรือ Type ศูนย์ สาม เก้า เอ ของกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนนับว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในมิติด้านการทหารและการเมืองระหว่างประเทศ เรือ HTMS ชาง เอส ยี่สิบ จะกลายเป็นเรือดำน้ำดีเซลไฟฟ้าลำแรกของไทยในยุคใหม่ โดยมีพื้นฐานมาจากแบบเรือที่ประสบความสำเร็จในการใช้งานมาแล้วในหลายประเทศ เช่นจีนบังกลาเทศปากีสถานและเมียนมาจุดเด่นของเรือลำนี้คือการใช้ระบบขับเคลื่อนแบบ Air Independent Propulsion หรือ เอ ไอ พี ซึ่งช่วยให้เรือสามารถดำอยู่ใต้น้ำได้นานขึ้นหลายเท่าตัวเมื่อเทียบกับเรือดำน้ำดีเซลธรรมดา ระบบนี้ใช้หลักการทำงานของ Stirling Engine ซึ่งผลิตพลังงานไฟฟ้าโดยไม่ต้องรับอากาศจากภายนอก ส่งผลให้เรือสามารถปฏิบัติภารกิจใต้น้ำได้ต่อเนื่องนานหลายสัปดาห์โดยไม่ต้องโผล่ขึ้นผิวน้ำ HTMS ชางมีขนาดใหญ่กว่าเรือดำน้ำทั่วไปที่ใช้ในภูมิภาคอาเซียน โดยมีความยาวลำเรือประมาณ เจ็ดสิบเจ็ดจุดเจ็ด เมตร ความกว้าง แปดจุดหก เมตร และมีระวางขับน้ำประมาณ สองพันหกร้อย ตันเมื่อลอยตัว และมากกว่า สามพันสี่ร้อย ตันเมื่อลงดำใต้น้ำถือเป็นเรือที่มีขนาดกลางค่อนไปทางใหญ่ จุดเด่นของตัวเรือคือโครงสร้างที่ออกแบบมาเพื่อความเงียบ ลดเสียงรบกวนจากการทำงานของเครื่องยนต์และระบบต่างๆใต้ทะเล ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญของเรือดำน้ำยุคใหม่ เพราะยิ่งเงียบเท่าไหร่ก็ยิ่งยากต่อการตรวจจับของศัตรู ในด้านอาวุธ HTMS ชางติดตั้งท่อยิงตอร์ปิโดขนาด ห้าร้อยสามสิบสาม มิลลิเมตร จำนวน หก ท่อสามารถยิงตอร์ปิโดนำวิถีขีปนาวุธต่อต้านเรือและทุ่นระเบิดได้หลากหลายรูปแบบ แม้ว่ารายละเอียดที่ชัดเจนเกี่ยวกับระบบอาวุธยังไม่ถูกเปิดเผยมากนัก แต่คาดว่าราชนาวีไทยจะพิจารณาใช้งานตอร์ปิโดจากจีนร่วมกับระบบเดิม และอาจมีการบูรณาการระบบจากประเทศที่ สาม ในอนาคต เช่นเยอรมนีหรืออิตาลีหากสามารถจัดหามาได้ ระบบโซน่าและการนำทางของ HTMS ชางก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ทันสมัย ใช้ระบบโซน่าแบบ Active และ Passive พร้อมทั้งโซน่าด้านข้างเพื่อการตรวจจับในระยะกว้าง รวมถึงระบบ periscope แบบอิเล็กทรอนิกส์ที่สามารถถ่ายทอดภาพสู่จอแสดงผลภายในห้องควบคุม ระบบนำทางผ่านดาวเทียมที่แม่นยำ ทำให้เรือสามารถดำเนินภารกิจลาดตระเวน หาข่าวกรองและป้องกันน่านน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพ ชื่อของเรือลำนี้ หลวงช้าง หรือ HTMS ช้างถือเป็นชื่อที่มีความหมายสำคัญในประวัติศาสตร์ของราชนาวีไทย เนื่องจากเคยถูกใช้กับเรือรบหลายลำมาก่อน โดยเฉพาะเรือขนส่งลำเลียงที่มีบทบาทสำคัญในสงครามโลกครั้งที่สองและสงครามอินโดจีน ชื่อ ช้าง เป็นสัญลักษณ์แห่งความมั่นคงแข็งแรงและจงรักภักดีสะท้อนถึงพลังของกองทัพเรือที่พร้อมจะปกป้องผลประโยชน์ของชาติทางทะเล แผนการสร้างเรือลำนี้ดำเนินการโดยบริษัท China Shipbuilding and Offshore International Company Limited หรือ ซี เอส โอ ซี ซึ่งเป็นผู้ผลิตเรือรบรายใหญ่ของจีน โดยมีการลงนามในสัญญากับรัฐบาลไทยตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ด้วยมูลค่าประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ล้านบาท อย่างไรก็ตามโครงการนี้ต้องเผชิญกับอุปสรรคหลายประการ รวมถึงการห้ามส่งออกเครื่องยนต์ดีเซล เอ็ม ที ยู จากเยอรมนี ซึ่งจีนเคยใช้กับเรือรุ่นเดียวกันในประเทศอื่น ทำให้ต้องมีการเจรจาเพื่อหาทางออก โดยอาจใช้เครื่องยนต์จากจีนแทน หรือเปลี่ยนแบบบางส่วน แม้จะมีความล่าช้าในการดำเนินโครงการ แต่ราชนาวีไทยก็ยังคงเดินหน้าต่อไป โดยมีแผนที่จะประจำการ HTMS ชางที่ฐานทัพเรือสัตหีบจังหวัดชลบุรีพร้อมกับการก่อสร้างท่าเทียบเรือดำน้ำเฉพาะ การจัดตั้งศูนย์บำรุงรักษาและการฝึกอบรมกำลังพลอย่างเข้มข้น ลูกเรือชุดแรกของเรือลำนี้ได้ถูกส่งไปฝึกที่ประเทศจีนเป็นเวลาหลายเดือน เพื่อเรียนรู้การใช้งานระบบต่างๆทั้งทางเทคนิคและทางยุทธวิธี การมีเรือดำน้ำเป็นของตนเองถือเป็นการยกระดับขีดความสามารถของกองทัพเรือไทยให้เทียบเท่าประเทศชั้นนำในภูมิภาค เช่นเวียดนามสิงคโปร์อินโดนีเซียและมาเลเซียที่ต่างก็มีเรือดำน้ำประจำการแล้ว การมีเรือดำน้ำไม่เพียงแต่เป็นสัญลักษณ์ของอำนาจทางการทหารเท่านั้น แต่ยังเป็นเครื่องมือที่สำคัญในการป้องกันพื้นที่ทางทะเลของประเทศ การตรวจสอบการลักลอบทำประมงผิดกฎหมาย การต่อต้านการค้ายาเสพติด และการป้องกันภัยคุกคามจากนอกประเทศ แม้จะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับความโปร่งใสของโครงการ และความเหมาะสมของงบประมาณในช่วงเศรษฐกิจที่ไม่แน่นอน แต่หากมองในมุมของยุทธศาสตร์การมีเรือดำน้ำคือการวางรากฐานของยุทธวิธีป้องกันประเทศในระยะยาว HTMS ชางจึงอาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นขององค์การพัฒนาเรือดำน้ำไทยในอนาคต และหากเรือลำนี้ประสบความสำเร็จในการปฏิบัติการ ก็เป็นไปได้ว่าไทยจะสั่งต่อเรือดำน้ำเพิ่มเติมในชุดเดียวกันอีกสองลำ ตามแผนที่เคยประกาศไว้ เรือดำน้ำ HTMS ชาง เอส ยี่สิบ เป็นสัญลักษณ์ของความเปลี่ยนแปลงในเชิงยุทธศาสตร์ การเมืองและเทคโนโลยีของประเทศไทยและไม่เพียงแต่แสดงถึงพลังทางการทหารเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงเจตนารมณ์ของไทยในการยืนหยัดเป็นชาติที่มีอธิปไตยทางทะเลที่เข้มแข็งท่ามกลางภูมิภาคที่เต็มไปด้วยการแข่งขันทางอำนาจในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด